นี่
รู้วิธีอุ้มผางเลยนะ ยังบอกว่า
ไปเดินไปมันไปเชื่อมต่อกับถ้ำนางนอนได้มั้งเนี่ย
บอกนี่แต่ใหญ่เขาเลี้ยวหัวเหมือนจะไปทะลุอุ้มผางนะไอ้เราจะวนหัวรถกลับป่ะ
เอาไหนว่าพี่
มึงบ้านมึงนี่จ้องแต่จะกลับบ้านนี่กูจะรื้อบ้านแม่ง
มันเลี้ยงเป็ดเยอะ
เขามุ่งมุ่งหัว หัวมุ่งจะไปอุ้มผางอีกแล้ว รถคันข้างหน้า
นี่ อ่ะนี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถ้ำสีฟ้า โอ้ค้างคาวด้วยด้านบนนี่ค้างคาวค้างคาว
บอกแม่ชุดนี้มาเสียงดังเลย
ค้างคาว
เอาลงมา
นี่เรากำลังเดินลง
ลงมา
นี่มีพระนอนแบบศิลปะแบบพม่า ตรงนั้นเป็นหัวช้างมีลูกตานะเห็นปะ เป็นช้างเผือก พี่ม่อมพี่ม่อมมาดูหัวช้างเผือกนั่น นี่
นี่นี่นี่พี่ม่อมนี่
นี่คุ้มค่าแก่การเข้ามา ตอนแรกนึกว่าป้ายจะทิ้งกันซะแล้ว นี่ นี่เราไม่ใส่เลยฟิลต้องฟิลเตอร์ไม่ต้องใส่เขาก็สวยอยู่แล้วเนี่ย
พระท่านบอกว่าถ่ายเอียงนอน
อีเอียงนอนเหรอคะ
<laughs>
เออนี่แหละสวยแล้ว
นี่นะครับผนังทางด้านบนก็มีลวดลายเป็นแบบธรรมชาตินะครับ
ถ่ายด้วย
เป็น
เข้าเลย สวยสวยสวย
เป็นชั้นหิน
แม่เข้ามาสวย
ธรรมชาติ
สวยธรรมชาติมาก
นี่นะครับเป็นลายแบบนี้นะ
กว่าเขาจะ จดหากันไปนอง ที่แรกไปหินย้อยมาแล้วก็กว่าเขาจะทำได้
นี่ นี่ก็เป็นผนังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่สวยงาม นี่อันนี้
พอดีเลยเนี่ย
สิบสามสิบสามคนที่ขึ้นไปทีรอซูใช่ป่ะสิบสามทีรอซูเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรวะสิบสามหมูเปื่อย
เอออันนี้สิบสามที่รอซู
นี่นะครับปอเข้ามาตรงนี้แล้วก็ จะเป็น ที่ช่องแคบนิดนึงแล้วเดี๋ยวเดินมาเห็นเขาบอกว่า เดี๋ยวจะไปเจอห้องโถงใหญ่ นี่
สิบสามอันนี้อันนี้สิบสามล้านบาท
เขาก็ทางวัดเขาก็จะมีติดไฟไว้ให้ดู เป็นเรื่อยๆ
อย่าเดินมั่วนะ
นะครับ
อุ้ยสีฟ้าใช่
เนี่ยก็เป็นห้องห้องห้อง
มันติดแสง
ไม่
เนี่ย มันไม่เป็นเนี่ย
ก็จะเป็นเข้ามาสักพักหนึ่งก็จะมาเจอสะพาน เป็นทาง
มีน้ำอยู่ข้างในด้วย
ตรงนี้ระวังนะตรงนี้ลึกมากเลยนะ
เร็วมีน้ำด้วย ยังไม่สนใจยังสนฟิลเตอร์กันอยู่
ตรงนี้ลึกนะตรงนี้ลึกลงไปมองไม่เห็นเลยนะ
บอกเขาระวังนะ
บุ้ยมองสวย
เขาเห็นแล้วเขามีไฟ
ก็สามร้อยเมตรอ่ะ ทำที่ไหน
นี่ตรงนี้ก็เป็นสีทองทองที่ใหญ่ไม่ถ่าย
โหเนี่ย
เนี่ย
โอ้
อันนี้สีทองเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เฮ้ยออก
ย้อยลง
อืม
เรา
ระวังระวังน้อมจับหลานดีๆ
มาเดี๋ยวไป
ตรงนั้นเป็นช่องลึก
ระวังนะ
โอ้ยน้ำมีเนี่ย
ข้างล่างเป็นเหวนะระวังนะ
เนี่ยน้ำ
เขียวสูงเลย
ระวังนะ
แต่โทรศัพท์มันดีนะเรา
นู้นขึ้นไปเนี่ยยังสูงเลย
ยังสวย
อีกคราวนี้ก็ลุกมาตุ้มมาตุ้ม
มาติ มา
ไปเร็วๆจะไปดูของสวยไหมเนี่ย
ขึ้นมา
เดี๋ยว
ขึ้น
ไป
เร็วอ่า
เหนื่อย
แค่นี้เอง
เหนื่อยนะ เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยมัน
โอ้โหนู่น
นี่ นี่เกิดจากธรรมชาติ
ข้างบน
เราลงอีก
ทั้งนั้นเลยเนี่ยเนาะ
ก็เกิดจากธรรมชาตินั่นแหละ
ก็น้ำก็ มาเนาะ
ระวัง
อ่า
ดี
เร็วๆจะไปเจอห้องโถงใหญ่แล้ว
เอ้าเอ้าปึ๊บ เอ้า
ค่อยๆลงมาเอามา
นี่ตอนนี้กำลัง ดันเด็กอ้วน
มาก้าวลงมา รองเท้าก็ใส่ผิด
ถ่ายมาเรียบร้อยเลยเนี่ย
ดีดี
อืม
เออ
นี่ ลื่นลื่น
ค่อยๆลง
ได้เป็นชั้น
อืม
นี่เหรอของโถงใหญ่
สงสัย
อุ้ย สวย ค่อยๆก้าว
แต่เขาไม่มีหินย้อยเหมือนที่เราไปนะพงเนาะ ที่ใต้เขามี
บางที่เป็นเป็นเพชรเลยพี่หมอ
เออเป็นเพชร
อันนี้เขาหินสีฟ้า
ไม่ไม่มันไม่แค่เขาเนี่ยมันเป็นหินอยู่อย่างนี้เลย
ไอ้ที่นั่นเนี่ยที่ไปเนี่ยค่ะ สีชมพู
ข้างนอกอ่ะ
เออไม่ที่เราไปที่อื่นมันเป็นวับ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 เป็นเพชรอันนี้เขาหินสีฟ้า
นี่
เนี่ยสุดแค่นี้ใช่ไหม
ไปถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่าอย่าแอกก็มายังอ่ะ
หาที่ก่อน
นี่ก็เป็น ด้านในผนังนะครับที่อยู่ด้านบนอันนี้เราจะให้เห็นด้านบนนะครับ นี่เราจะหมุนให้เห็นด้านรอบๆ
เนี่ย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 เขาจะชนกันเลยเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นอีก ทางลงอีกด้านหนึ่ง
น้องมาดูเป็นเพชรวิบวับแล้ว
ทางนี้ค่อนข้างจะมืดนิดนึง
นี่นี่มาดูโอ้พัวเนี่ยเป็นเพชรวิบวับวับ
เนี่ย
ไอไปไหนวะโทรศัพท์สวยๆอีอ่าไปไหนแล้ว
มองอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ อันนั้นน่ะ
มีโทรศัพท์เขา
อืม
เนี่ยนะเห็นป่ะเป็น
มองเราไฟ
เนี่ยบอสเนี่ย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 
เพชรวิบวับเนี่ย
อืมอืม
กากเพชรทั้งนั้นเลย
เนี่ย
เห็นป่ะเออนั่นน่ะโทรศัพท์ในพี่ใหญ่เขาก็มีนะเนี่ยเห็นไหมเป็นเพชรวิบวับวิบ
เออ
ไอ้อ่ะ
วับวิบวับนะ นั่นน่ะ
นี่
นี่พี่น้องมาดูเป็นเพชรแล้วพี่ใหญ่ถ่ายอยู่เนี่ย
เห็นไหม
เหรอ
เนี่ยเรามองแล้วแป๊บแป๊บเห็นเนี่ย
เพชรวิบวับแล้ว
อ๋อ
มองเห็นแป๊บแป๊บ
สวยอ่ะย้อยลงมา